สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราสองคนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารสี่ภาคในยิ่งเจริญสแควร์กัน
ใช
เพราะว่าแบบใส่ชุดไทยแบบเนี้ย
่ค่ะ ใส่ชุดไทยก็อยากกินอาหารไทย
อาหารไทยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้างหรือเราจะแนะนำในคลิปนี้เลยนะคะ
ๆไปตามกันเลย
จีนแม่กิตติยาค่ะก็จะเป็นภาคใต้
ใช่วันนี้จะพามากิน
น้ำยา แกง
ไตปลา
ไตปลา
รสเด็ดสุดๆ เผ็ดถึงใจแน่นอน แล้วก็มีน้ำยากะทิใต้ด้วยนะ ใครที่ไม่อยากกินเผ็ดมากก็สามารถทานได้ค่ะและที่สำคัญอะไร
ใช่ค่ะก็จะ
ผักบุฟเฟ่ต์
ใช่
ตักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตักไม่อั้น
พิกัดร้านนะคะ อยู่ชั้นหนึ่ง Take Home ยิ่งเจริญสแควร์นะคะ ร้านนี้เลย
อยู่กันที่ร้านนพินพันธ์ไส้อั่วบ้าบิ่นนะคะ ของเยอะมากอาหารเหนือไม่ว่าจะเป็นอันนี้อะไรนะคะคุณป้าตำขนุนค่ะ
ตำขนุน แล้วก็มีน้ำแคบหมูไส้อั่ว
แคบหมูไส้อั่ว
นี่เลยร้านเนี้ย
อร่อยรสเด็ดมาก
อร่อย เราเป็นคนเหนือนี่
อุ้ยใช่หนูเป็นคนเหนือค่ะ
อ่าอย่าลืมนะคะ ร้านนี้นะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่ง Take Home ค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่ที่ไส้กรอกจ่าเช่นนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งก็คือภาคอีสาน
อู้ ไส้กรอกอีสานเยอะมากมีรสวุ้นเส้นอีสานหมู
ไส้กรอกอีสาน ใช
แล้วก็มีแบบไส้อั่วด้วย
่ ไส้อั่ว ปกติชอบกินแบบไหน
หนูเหรอ หนูชอบกินแบบมีวุ้นเส้น
ใช่ พี่ชอบกินชอบกินหมู เอาวุ้นเส้นหนึ่งหมูหนึ่งนะคะ ร้านเปิดเจ็ดโมงถึงทุ่มหนึ่งทุกวันเลยนะคะ
มากันได้นะคะที่โซน
ใช
Take Home ชั้นหนึ่งเลย
่
ค่ะเราก็อยู่กันที่กะเพราขุนช้าง
กะเพราขุนช้างกะเพราขุนช้างก็จะเป็นรสชาติไทยอยู่แล้ว
เผ็ดแซ่บด้วย
เผ็ดซับซ่าเลย ไม่ว่าจะเป็นกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพรากุ้งหรือว่าจะข้าวผัดก็คือมีหมดเลย เปิดทุกวันเลยเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ใน Take Home ยิ่งเจริญสแควร์มีทุกอย่างจริงๆเลย
ก็จัดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่
โหย อิ่มแบบอิ่มมากๆเลยค่ะ ก็คือรวมทุกอย่างในที่นี่ที่เดียวจริงๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะที่ยิ่งเจริญสแควร์นะคะ มี
โซน Take Home ทุกอย่าง
ทุกอย่างมีทุกอย่างจริงๆ ยังไม่หมดนะ
มีชั้นสอง Neighbor Food อีก
มีชั้นสองอีกนะสำหรับใครที่อยู่ละแวกแถวเนี้ยเออ
ใช่ผ่านไปผ่านมาหรือละแวกนี้สามารถมาทานอาหารได้ค่ะที่โซน Take Home ชั้นหนึ่งเลย